คณิต1 A level ปี 66 นะครับ ข้อที่ 9 นี่เป็นเรื่องของ Matrix นะก็ไม่ยากอีกนั่นแหละหลายข้อแล้วที่ครูก๊อบบอกว่ามันไม่ยากอ่ะมันก็ไม่ยากจริงๆนะ เพราะว่ามันมีข้อที่ยากอยู่นะครับ ข้อที่ยากเรายังไปไม่ถึง ค่อยๆดูไปฮะ โจทย์ข้อที่ 9เขาบอกว่าให้ A เนี่ยเป็นเมทริกซ์อันนี้ B เป็นเมทริกซ์อันนี้ติดตัว x อยู่เห็นเนาะเขาติดตัว x ไว้ทีนี้คำถามคือเมื่อ x เป็นจำนวนจริง แล้วก็ det นะฮะ det ของ b inverse a เท่ากับลบ6หาค่าของ x นะความง่ายมันคือการถาม x ตรงๆ <laughs> ถาม x แบบไม่ซับซ้อนอะไรเลยแต่นี้เรามาดูกันนะ คนที่จะทำข้อนี้ได้ก็จะต้องมีความแม่นยำในสมบัติของ determinant หรือสมบัติของ det นะครับอ่ะเริ่มจากตัว det เนี่ยนะครับ det b inverse a นะ det b inverse a เขาบอกว่ามันมีค่าเท่ากับลบ6คุณสมบัติของ det เขาบอกว่าถ้ามีเมทริกซ์2ตัวนะฮะ det ของผลคูณ สามารถที่จะแยกเป็น det นะ b inverse คูณกับ det a ได้นะถ้าพูดให้เพราะๆก็คือว่า det ของผลคูณเท่ากับผลคูณของ det นะอันนี้มีค่าเท่ากัน ซึ่งอันนี้เป็นสมบัติพื้นฐานที่สำคัญมากต้องรู้นะครับ ต่อมาคุณสมบัติของ determinant อีกข้อหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือ det ของ inverse มันจะเท่ากับส่วนกลับนะของ det ธรรมดานะก่อน inverse นะครับแล้วมันก็จะคูณกับ det a แค่นี้นะฮะก็คือมันจะมีคุณสมบัติของ det อยู่ 7-8 ข้อที่น้องๆต้องไปจำมา อันนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่จำไม่ยากเลย ลองไปทบทวนแล้วก็ดูขึ้นจำขึ้นมานะทีนี้เราก็เริ่มแทนค่าแล้วนะครับ det a คืออะไรdet a ก็คือเมทริกซ์มันเป็น2คูณ2จำได้ไหมครับ determinant คือเอาคูณลงนะคูณลงอย่างนี้นะครับ มันได้ 3x ใช่ไหม แล้วก็ลบกับคูณขึ้นคูณขึ้นได้ 0 เพราะฉะนั้น 3x ลบ0ก็คือ 3x ดังนั้น det a เนี่ยนะ det a เนี่ยก็คือ 3x นะครับ det b มันเป็นตัวหารอยู่อ่ะครูก๊อบเขียนเป็นเศษส่วนรอไว้เลย ไปดูที่ det b นะ det b ก็คูณลงนะครับลบ2คูณ1ลงมาเนาะตัวเนี้ยคูณลงมานี่คูณแล้วมันก็จะได้ลบ2ใช่ไหมครับ แล้วก็ คูณขึ้นนะ x คูณ0ก็ได้0เอาล่างลบบนนะครับ คูณลงลบคูณขึ้น ก็จะได้ลบ2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวหารตรงเนี้ย det b เนี่ยคือลบ2แล้วเท่ากับ ลบ6เอ้ยมันง่ายเลยนะ <laughs> พอเห็นอย่างนี้มันง่ายเลยนะ คิดเลขนิดเดียวได้แล้วนะ เอาลบ2ไปคูณลบ6นะครับ เป็นบวกเนาะ6คูณ2ได้ 12 นะครับ แล้วก็ย้าย 3 ไปหาร 12 ได้ 4 ก็เสร็จแล้วนะครับ ได้ x เท่ากับ 4 x เท่ากับ 4 ก็คือช้อยที่ 4 เสร็จแล้วครับนะ ข้อนี้คือง่ายๆ สั้นๆอย่างนี้เลย จริงๆนะ ไม่ได้โม้ นี่คือคณิต1จริงๆนะ <laughs> คณิต1นะ ก็มีข้อง่ายซ่อนอยู่ ใครที่จำเป็นต้องสอบคณิต1นะก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ มันมีข้อง่ายซ่อนอยู่อย่างนี้เลย แต่ว่าเราก็ต้องมีพื้นฐานดีๆ แน่นๆพอสมควรเนาะ เราไม่ใช่ว่า เอ้ยพอมันง่ายแล้วเราอ่านหนังสือน้อยลงแล้วไปทุ่มให้กับวิชาอื่น เปล่าเลย บางทีเนี่ยบางข้อมันก็เฮี้ยนยากขึ้นมาเลยนะครับ พอมันยากขึ้นมากลายเป็นว่าอู้เราเสียดายที่เราไม่ได้อ่านเตรียมตัวมามากกว่านี้ เพราะฉะนั้นในขั้นเตรียมตัวเนี่ยน้องๆเตรียมให้สุดเลยนะ เอาให้เต็มที่เลยนะครับ ถือว่าเป็นการสอบครั้งสำคัญในชีวิต เป็นการสอบให้ครั้งเดียวคะแนนดีใช้ได้ไปเลยนะเอาให้เต็มที่ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังหรือมาพะวงทีหลังว่าเอ้ยมัน ได้คะแนนไม่มากเท่าที่อยากได้ ทำให้เต็มที่นะ โอเคนะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ สนับสนุนช่องได้ตามช่องทางข้างใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับข้อ 9 นี้จบแล้วครับ สวัสดีครับ